เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกอง เฮ้ย Stormeye Stormeye
Yo what the
Yo what the fuck
เฮ้ยไอ้เหี้ย Stormeye จริง
ไอ้เหี้ย
ไหน
Yo what the fuck
เนี่ยเหรอ
โอ้ โอ้เอ้ย bro I got Stormeye from the chest bro
พี่เก
ไอ้เหี้ย
พี่เกฉันทำได้
แม่งบิดเกมกูไง
เดี๋ยวเราก่อนถ้าเกิดไม่มีตังค์จริงๆก็
แกก็เก็บตังค์
เฮ้ย
ตอนนี้มีใครกำลังแข่ง
โลกูโอ้กูได้กล่อง
ให้บ้าน
gem oh my god
ตึ๊ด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  เอาล่ะ ไปแล้วชิว บอกให้ไป
โอ้ wind gem กับ blue gem oh my god
อ๋อ ไอ้เหี้ย
ปีกกูไปแล้วปีกกูไปแล้วปีกโคจรผินผินดูปีกผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
ปีกโคจร ปีกโคจร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยปี
ปีกโคจรไอ้เหี้ยปีกโคจร
ไอ้เหี้ย
แฮกเกอร์นิสัยเลวเนี่ยจะพยายามหาช่องโหว่ของระบบเพื่อหาประโยชน์จากช่องโหว่นั้น
Yo ไอ้เหี้ย you want spear hand axe what the fuck กล่องเดียวขอร้องกูไปแล้วกล่องเดียว โอ้ โอเคกูขอกล่องสุดท้ายก่อนไปแม่งก็ให้กูดีๆซะด้วยดิ
มือท่านเริ่มผ่านเลยนะ ท่าอันตรายอะ
เมื่อไหร่จะตาย
ที่ไม่มี
วะเนี่ย โอ้ คนไหนดูซิ MB หน่อย เฮ้ยรอกูได้ teleport กูได้ teleport
เอาเรื่องจัดอะ
โอ้
เอาเรื่องว่ะ
โอ้กูเลือกมาโอ้
อาวุธอย่างอื่นที่แบบพี่แบบไม่ได้ใช้ไหม
มีมีด silver เอาไหม มี silver dagger เอาวะ
เขาเล่น heavy เขาเล่น heavy เขาเล่น heavy
เอาไปขาย
อ๋อถ้าเอาไปขายถ้าเอาไปขายงั้นไม่ให้ครับ
เอ้า งั้นผมเก็บไว้ครับพี่ผมเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้
ไม่ครับไม่
เย็นเย็นเย็น
เอ้า ทำไมอ่ะพี่
เริ่มเล่นมานาน
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งไปเดี๋ยวไปส่ง
เริ่มเล่นมานานยัง
ไปไหนไปส่งไหนอ่ะพี่ จะพาผมไปฆ่า
มินิเทซ่า
อ๋อโอเค
เริ่มเล่นมานานยัง พูดภาษาอะไรวะเฮ้ย
ติดเหี้ย
โหลพี่แล้วพี่มีอะไรที่ไม่ได้ใช้ไหมอ่ะพี่มีอะไรที่ไม่ได้ใช้ไหม
โหน้องพี่ก็ให้ไปแล้วนะน้อง
มีอีกไหมมีอีกไหม
เออ โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหขอทานปะเนี่ย
ใช่ไงครับพี่ผมขอทุกคนเลย
ให้ไปแล้วให้ Enforcer แล้วน่ะ
เอ้าแล้วมีอีกไหมพี่มีผมเห็นว่าพี่มีอีกอ่ะพี่ผมขอได้ไหมอ่ะคือพี่ไม่ได้ใช้พี่ก็ให้ผมเถอะ
ดาบ Enforcer แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย มึงบ้าเปล่าวะเฮ้ย
ได้ไหมอ่ะเอ้าทำไมไม่ได้เหรอ
คนเราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน
เอ้างั้นขอซื้อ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 ได้ไหม
มีกี่โน้ต
อ่ะมี200โน้ตเอาวะ
เอา
อ่ะจ่ายมาก่อนจ่ายมาก่อนของไปที่หลัง
โอเค
200โน้ต200โน้ต
เอาไป
บิดบิดบิด
เอาแล้วแค่ดาบ เอ้ย ไม่เกี่ยวแล้วแบบอาวุธอื่นอ่ะอาวุธอื่นพี่ขายเท่าไหร่ไหนโชว์อาวุธหน่อยดิว่ามีอะไรเนี่ยไหนไม่
เอ้าโลหายากเนี่ย
อาวุธดีๆอะ
โลหายากเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
อาวุธดีๆอะแบบอาวุธที่แบบ3 ดาวแล้วแบบใหญ่มาเนี้ย อาวุธที่แบบยังไงอะแบบ
โอ๊ย
อ๋ออยากได้สีฟ้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
มีแสงอะแบบอาวุธ ไม่ใช่อาวุธที่แบบมีแสง
อารมณ์แบบนี้ป่ะอารมณ์แบบนี้ป่ะ
แบบเนี้ย เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละขายเท่าไหร่พี่ขายเท่าไหร่
อ๋อแต่อันนี้ drop ไม่ได้อันนี้โซบาไปแล้วอ่ะ
เอาเข้าดิ
เนี่ยเข้ารหัสดิสมาเข้ารหัสดิสมา
รหัสดิสรหัสเอารหัสดิสรหัส Discord อะพี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ ลิงก์ดิสใหญ่เลย
เอาแล้วจะให้รหัส Discord ทำไมอะพี่เดี๋ยวผมก็โดนพี่แฮกรหัสดิ
ฮะ
อ๋อ
เอาก็รหัส Discord
ไม่อันนี้
ไอ้เหี้ยกูรั่ว ไอ้เหี้ยกูรั่วว่ะเย้ย
ไม่ มึงเข้าดิสกูอ่ะเข้าดิสไอเนี่ยไอเข้าดิสกลุ่มอ่ะ
อ๋อดิสกลุ่มแล้วไม่บอก
เออ
ไอ้เหี้ยรั่วว่ะเย้ย
เดี๋ยวนะ เปิดดิสก่อน
เอาหนึ่งนะเอาไอเชี่ยแม่งพิมพ์ไม่ได้เฮ้ยเอางั้นมึง add กูมาเลย
เลียว _000
ไม่กูไม่เขียนมึงจะเขียนของกูอ่ะมึงเขียนของกูอ่ะมึงเขียนของกูไอ้เหี้ยเขียนไม่ได้คุยกูเขียนเหี้ยไม่ได้เลยเฮ้ย
เนี่ยชื่อผมง่ายๆไม่
โอเค
จำง่ายๆอ่ะ
ได้
งั้น
กูเชื่อมึงอ่ะกูเขียนก็ได้กูยอมมึงอ่ะเดี๋ยว add ไปเดี๋ยว add ไป
อะไรไม่เข้าใจพูดใหม่พี่ผมไม่ค่อยได้ยินเลย
เออเดี๋ยว add ไปเดี๋ยว add ไป
แดดไป
อืม
เอาไอ้เหี้ยลงไปละ ไอ้เหี้ยรั่วชิบหายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยคนรั่วเลยเหี้ยกู save คลิปก่อน